ลโหล สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนึงครับใน LINE เกมเศรษฐีนั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันอังคารนะครับ ไม่ไม่ใช่วันอังคารสิ วันนี้เป็นวันพุธซึ่งเป็น อ่าการอัปเดตที่ไม่ตรงกับ การอัปเดตปกติอะเนาะ ปกติมันจะอัปเดตวันอังคารแต่วันนี้เขาอัปเดตวันพุธอะเนาะ แล้ววันนี้สิ่งที่อัปเดตเข้ามานะครับ เป็นอีเวนต์ของจี้แต่ไม่ใช่จี้เครื่องรางใหม่แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าเป็นจี้เครื่องรางเก่าๆที่โดนเอามาทำให้เป็นเวอร์ชัน dark นั่นเอง ได้แก่ Dark โดนราชาที่ถูกในประเทศ Dark monster หลุมดำ Dark ปืนหมัด power แมวเมียว Dark บัตรเชิญกับดักนะครับ Dark ป้ายพื้นที่ต้องห้ามเนาะ Dark คอนราชาที่ถูกในประเทศนะครับก็จี้พวกนี้นะเป็นจี้ที่ เก่าแต่ <laughs> เป็นจี้เก่าๆที่โดนเอามาเพิ่มเปอร์เซ็นต์เนาะเริ่มจากราชาที่ถูกในประเทศก่อนละกัน รู้สึกราชาที่ถูกในประเทศนั้นอะไรเพิ่มไหนดูหน่อยซิ อืมไม่รู้สิว่าอะไรเพิ่ม <laughs> อ่ะลองดูป้าย dark อ่ะป้าย dark แบบหกสิบเปอร์เซ็นต์ป้องกันการซื้อต่อเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ของ การโจมตีทาสีมั้ง เพราะว่าอันปกติน่าจะเจ็ดสิบอันนี้เพิ่มไปเจ็ดสิบห้าอืมอย่างอื่นเหมือนเดิม อะ dark กับดักสปริงนะครับ ก็เพิ่มโอกาสที่จะติดตั้งกับดักสปริงเนาะจากห้าสิบเป็นหกสิบนะครับหรือว่าเอ้ยมันเป็นหกสิบอยู่แล้วแต่ว่าแค่เปลี่ยนสีอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าไม่มีที่ชิ้นนี้เนาะอ่ะมาดูปืนบัดปืนหมัด power แมวเหมียว ก็เหมือนเดิมนี่ ใช่ไหม เหมือนเดิมทุกอย่างเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะครับแต่ว่าไม่ได้มาแค่นี้เนาะยังมีจี้รักอื่นๆที่ให้กลับมาไม่ใช่ ที่กลับมาให้ ให้ตามหากันอีกนะครับโดยเขาจะแบ่งเซตมาให้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจี้เครื่องรางของเจวอลถ้ากดเข้าไปดูปุ๊บ ก็จะเห็นว่าถ้ามีจี้พวกนี้นั้นก็จะเล่นกับเจวอลได้อ่ะจี้เครื่องรางของคีมูนเอ๊ะแต่โดนราชาที่ถูกในประเทศ ของคีมูนหรอ คอน teleport ของคีมูนหรอ ไม่คีมูนไม่ใช่ใช้จี้พวกนี้อ่ะจี้ของเกรตาอ่ะโอเคเกรตานี่ใช้ได้โอเคเซตนี้ใช้ได้จี้ของวินเทอร์เอ๊ะ วินเทอร์ใช้ monster หลุมดำเหรอ มันก็เป็นเอลโลนี่หรือเปล่า ไอ้ dark บัตรเชิญหลุมดำอันนี้โอเคเข้าใจได้เพราะว่า มันสามารถใช้ในการโจมตีได้เออฉันฉันปวดหัวมากนะอ่ะมีของพริวด้วย เนี่ยไอของพริวเนี่ยสิ่งที่ควรจะ ไม่ควรอยู่ในของพริวเนี่ยก็มาอยู่ในของพริวเช่นปืนหมัด power แมวเหมียวเนี่ยมีความสามารถในการเดินหน้าถอยหลังแล้วก็เตะ Jetpack Switch Double Wing ก็คือมีการเตะเอ้ยก็คือมีการเดินหน้าถอยหลัง ซ้ำกันไหมควรเอาปืนหมัดไปใส่ให้กับคีมุนไหมเอ้ยคีมุนไม่ได้ไปใส่ให้เกต้าไหมหรือไปใส่ให้วินเทอร์ไหมเออ แปลกๆอ่ะนะครับอ่ะเรามา ดูกันดีกว่าว่ามันต้องใช้อะไรบ้างนะครับในการแลกสิ่งที่จะต้องแลกนะครับก็คือ wristband เข้างานเทศกาล S นะครับสี่ชิ้นเนาะโดย wristband หาได้จากการรวบรวมเสื้อเสื้อเสื้อใช่ไหม เสื้อแว่นตาและหูฟังนะครับอย่างละสองอันมาแลกเป็น wristband หนึ่งอันนะครับแต่ถ้าไม่ได้อยากได้จี้เครื่องรางก็สามารถนำ wristband มาแลกเป็นแสงดาร์คแห่งเกียรติยศได้แล้วก็ถ้าสะสมเสื่อครบสามอันโดยที่เราไม่ได้อยากแลกจี้เครื่องรางในอีเวนต์ก็มาแลกเป็นท็อปตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิตได้นะครับโดยสิ่งที่จะได้แน่ๆคือหมีแชมเปี้ยนรถตำรวจดักจับนะครับแล้วก็รองเท้าป้องกันเนาะ อ่ะเรามาไล่ทีละตัวดีกว่า ถ้าใครมีพริวนะครับแนะนำหาแพ็กสวิตดับเบิลวิงนะครับใครมีเจวอล หาสามชิ้นนี้บวกแพ็กสวิตดับเบิลวิงนะครับบอกเลยว่าเจวอลของเพื่อนๆจะโหดขึ้นใครมีคีมูนนะครับ ไม่ต้องหา ไม่ต้องหาหรือไม่ก็ไปหาหมวกอาร์คชิลก็ได้อะถ้ามีเกต้าถ้ามีเกต้าอ่ะอันนี้หาได้มีวินเทอร์ก็ ไปหาโดยก๊อปปี้การเดียนนะครับหรือไม่ก็ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ มอนสเตอร์หลุมดำมันเนาะก็ตามนี้แหละเออมันก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรมันก็ไม่ได้แม่นอะไรขนาดนั้นเนาะสำหรับการจัดเซตของแต่ละตัวละครมาให้ ต่อมามีอีเวนต์ปิดพิเศษนะครับอันนี้ได้จากอะไรอ่ะ อีเวนต์ปิด อีเวนต์อีเวนต์ปิดอีเวนต์อีเวนต์ปิดอีเวนต์ไม่เข้าใจ เอาเป็นว่ามันเป็นอีเวนต์รับเพชรละกันอาจจะเล่นหรือเปล่าหรือว่าอาจจะปิดที่ข้างล่างเราได้อันนี้ก็ไม่รู้เนาะ อ่ะโอเคจี้เครื่องราง dark ส่วนใหญ่นะครับก็จะมาในราคาที่ถูกเราก็คงไม่ต้องไปเปิดเปอร์เซ็นต์ให้ดูแล้วเนาะเพราะว่าก็เหมือนกับทุกๆคลิปที่ผ่านมาเนาะในการพูดเปอร์เซ็นต์พูดไปหลายๆครั้งเราก็รู้สึกเบื่อเรามาเรามาเปิดกล่องดองกันดีกว่าเนาะดูซิว่าจะได้จี้ในอีเวนต์นี้ไหมก็ไม่น่าได้นะครับ ก็นะใครไม่มีจี้อันไหนก็ มาปิดนะครับสำหรับอีเวนต์ dark เนาะก็บอกเลยว่าใครไม่มีหมวกก็ควรหาหมวกไว้นะครับส่วนถ้าใครมีแล้ว ก็ไม่ต้องหานะครับถ้าใครมีจี้เครื่องรางที่ใช้แล้วไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันธรรมดาหรือเวอร์ชัน dark ก่อนหน้านี้ก็ไม่ต้องหาก็ได้นะครับก็เก็บเพจไว้รอหาตัวละครตัวใหม่ที่จะเข้ามาดีกว่าในเดือนหน้า แต่เดือนหน้าจะเข้ามาหรอ เออนั่นน่ะสิอ่ะโอเคนะครับสำหรับอีเวนต์ในวันนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับส่วนอีเวนต์ปิดอีเวนต์พิเศษนี้ใครรู้ว่าทำยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับสวัสดีไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจุ๊บจุ๊บ
เอาไปเลย เอาเอาไปเลยเอาไปเลย
เชิดอย่ามาเก่งกับกูนะปลาทองมึงรู้จักไหมคำว่าเชิด